สวัสดีครับวันนี้โกต้าล่าสมบัตินะครับผมจะ พาไปนะครับในส่วนของการ อะไรดี นะครับพาไปสแกนโลหะนะครับที่สนามโรงเรียนนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบดูนะครับว่า ประมาณ1ชั่วโมงนะครับผมว่า เราจะสามารถขุดอะไรได้บ้างนะครับใน1ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะ พบเหรียญนะครับเป็นจำนวนกี่บาทนะครับผมเราจะ ทดลองนะครับ1ชั่วโมงนะครับลองมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ ของโลหะมีค่าอะไรบ้างแล้วก็เงินกี่บาทนะครับผมวันนี้เรามาทำคอนเทนต์นี้เลยนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เรามาดูค่าแรกนะครับผม ว่าเราจะได้อะไรนะ โอเคครับเป็นเหรียญ10เก่านะครับผม ฝังอยู่ลึกเลย ค่า22นะครับ22นิ่งๆนะครับผม เรามาดูนะครับเพราะว่าเจอเยอะนะครับ แต่ละที่นะครับของจะไม่เหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็นซอก ในป่าหญ้าครับ น่าจะลงไม่ลึกนะครับ เจอแล้วนะครับโอเคครับเป็น เหรียญ5นะครับผมเหรียญ5 ก็ค่อนข้างที่จะลึกนะครับ ลองดูนะครับว่า ชิ้นนี้จะเป็นอะไร โอเค บาตัน บาตันหรือเปล่าครับ โอ้โห ไม่ใช่บาตันครับน็อตตันนะครับผม <laughs> น็อตตันนะครับผม นึกว่าบาตันนะครับเป็นน็อตนะครับผม อ้าว นึกว่าจะหมดนะครับยังไม่หมด เมื่อกี้น็อตนะครับอยู่กับค่าเหรียญ5นะครับเอ้ยอยู่กับน็อตนะครับผมทำให้ค่ากระโดดนะครับ ตัวนี้จะเป็นค่าเหรียญ5นะครับ ขึ้นมาหรือยังเลย ยังไม่ขึ้นนะครับ จะดูมันจะขึ้นมาแล้วนะครับอ๋อขึ้นมาแล้ว มาดูนะครับว่าเป็นอะไร โอเคนะครับผมเป็น เหรียญ5นะครับ เหรียญ5นะครับผม หมดแล้วนะครับ เรามาพบนะครับในส่วนของค่าเหรียญ5นะครับ แล้วก็เหรียญบาทอยู่ใกล้นะครับ นะครับเจอแล้วครับผมเหรียญ5นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นะครับมันมีเหมือนกับว่าเป็น2ค่านะครับ เอาดูอีกนะครับว่าใช่หรือเปล่า ใช่ครับ เหมือนจะเป็นเหรียญบาทนะครับอยู่ข้างๆนะครับ นะครับเราดูนะครับ เจอแล้วนะครับ โอเคครับใช่จริงด้วยนะครับเป็นเหรียญบาทนะครับผม มาลุยกันต่อนะครับ ถัดจากเหรียญบาทนะครับก็จะเป็นค่าเหรียญ10นะครับผม แต่อยู่ หน้าดินนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ ใช่หรือเปล่า เจอแล้วนะครับ โอเคครับเป็นเหรียญ10นะครับผม1 ชั่วโมงนะครับ ต้องทำผลงานให้ได้เยอะที่สุดนะครับ28นะครับผม โอเค อ้าวไม่ใช่ มันคือโอ้โห เศษกระป๋องนะครับผม แต่ว่านะครับค่ากระโดดขึ้นไป1ค่านะครับ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ถัดมาอีก1 เมตรนะครับผม ก็จะขึ้นค่าเดิมนะครับผมขึ้นค่าเหรียญ5นะครับ ตอนนี้นะครับผมจะรีบเอาขึ้นมานะครับ โอเค โอเคครับ เหรียญ5นะครับผม รู้สึกว่าจะร่มเย็นนะครับมากๆนะครับผม แล้วก็ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับถ้าเป็นในโรงเรียนนะครับก็มักจะมี ของมีค่าใต้ต้นไม้เสมอนะครับ72ผมจำไม่ได้จะเป็นค่าเหรียญ2 บาทหรือว่าใน2ค่า กระป๋องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ น่าจะไปผิดทาง โอเคเจอแล้วนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับผมอ๋อ ฝาจริงด้วยนะครับ M150 นะครับผม เรามาเจอค่าที่น่าสนใจอีกค่านะครับ91 93 94นะครับ แต่ว่าค่าค่อนข้างที่จะกระโดดนะครับมา89แล้ว เอาละมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผม เป็นเหรียญ5อีกเช่นเคยนะครับ ค่าไม่ ค่าน่าจะสนิมเยอะนะครับผมก็เลยค่ากระโดดขึ้นไปเยอะนะครับ ค่าเหรียญ10อีกแล้วนะครับผม โอเคครับ เราได้อีก1เหรียญนะครับผม เราเจอค่าเหรียญ10อีกแล้วนะครับ ชึบ เจอแล้วนะครับ ปึ้งบึง จำนวนเงินที่ได้มานะครับผมก็จะนำมานะครับในส่วนของการซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับคืนให้กับโรงเรียนนะครับผม ซึ่งผมไม่เก็บไว้นะครับผมทำคอนเทนต์อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้านักเรียนเปิดเทอมนะครับผมก็จะซื้ออุปกรณ์นะครับผมในส่วนของลูกฟุตบอลนะครับอุปกรณ์กีฬานะครับเพื่อที่จะสนับสนุนนะครับในส่วนของการ เล่นกีฬานะครับห่างไกลยาเสพติดนะครับผม อีกแล้วนะครับเป็นค่าเดิมนะครับผมค่าเหรียญ10 อันนี้ยังไม่สูงนะครับไม่ใช่สิ ค่าเหรียญ10นะครับแต่อ๋อ ใช่สิ โอ้โหเขียวปีเลย เขียวปีเลยครับเหรียญนี้ อันนี้ก็จะเป็นค่าฝานะครับ แล้วก็ต้องเก็บออกนะครับผม นี่ครับผมค่าฝานะครับสปอนเซอร์นะครับ โอเค อันนี้อยู่บนพื้นเลยนะครับ แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เห็นไหมครับอยู่บนพื้นเลยนะครับแต่ว่ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ เหรียญ5 บาทนะครับผม เรามาดูค่านี้นะครับค่า12นะครับจะเป็น ค่าไฟหรือเปล่านะครับ โดนอะไรแล้วนะครับ โดนอะไร โอ้โอโอ้โอ โอ้โอ มันคือ เหมือนกับหัวเข็มขัดพี่เสือหรือเปล่า หัวเข็มขัดรูปเสือนะครับผมพี่เสือ อันนี้จะเป็นค่า เหมือนค่าเมื่อกี้นะครับแต่ว่าจะต่ำลงมาประมาณ2ค่า ID นะครับ อยู่ที่51 52ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดียังจำค่านะครับยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ เจอหรือยังเอ่ย โอเค เจอแล้วนะครับ จะเป็น ค่าอะไร ค่าอะไรอ๋อเหรียญ2บาทนะครับ ถูกต้องนะครับผมค่า11 52นะครับจะเป็นค่าเหรียญ2บาทนะครับ